คุณผู้ชมครับคุณยังอยู่กับเสรีดราม่าในเบรกที่สองนะครับย้ำช่องทางการติดต่อสื่อสารหน่อยส่ง เอส เอ็ม เอส มาสดๆที่นี่นะครับ สี่หกสี่ สองสองศูนย์ศูนย์ นะครับใครที่ชมย้อนหลังหรือสะดวกทาง Facebook ครับ slash นะครับเสรีดราม่าเป็นภาษาไทยเลยเดี๋ยวทีมงานจะยกมาตอบกันอ่ะมาถึงประเด็นที่โปรยไว้เมื่อเบรกที่แล้วอาจารย์รู้จักน้องคนนี้ดีเพราะเป็นสาวประเภทสองจากเมืองลาวที่มาประกวด Miss International Queen สองพันสิบสี่ แล้วก็ได้ตำแหน่งรองอันดับสองไปเขาบอกว่ามีข่าวมาจากเพจดังของเมืองลาวนะครับชื่อว่าโทรโคงเป็นเป็นเพจเกี่ยวกับข่าวสารของประเทศลาวเขาเขาเขาบอกว่าหลิงหลิงเนี่ยมีหนังสือผ่านแดนที่ระบุเพศเป็นเพศหญิงอย่างเป็นทางการเนื่องจากทำชื่อเสียงให้ประเทศพอมีข่าวมาอย่างนี้นะครับก็กลายเป็นที่วิจารณ์สำหรับชาวเน็ตซึ่งตอนนั้นนะยังไม่ทราบข้อเท็จจริงเช่นถ้ามีในไทยแบบนี้ผู้ชายต้องสืบประวัติให้ดีก่อนนะอะไรอย่างนี้แล้วก็มีการเม้าท์มอยแหละว่าเอ๊ะทำไมสปป.ลาวมีกฎหมายรับรองเรื่องนี้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่ล่าสุดเนี่ยครับผู้จัดการส่วนตัวของลิงหลิงก็มายืนยันนะครับว่าเป็นความจริงแต่ไม่ใช่เพราะทำชื่อเสียงให้ประเทศนะแต่เพราะกฎหมายของประเทศลาวสำหรับสาวประเภทสองนั้น
ค่ะ นั่นแหละ นั่นแหละ
ใครที่ผ่าตัดแปลงเพศแล้วจะระบุว่าเป็นเพศหญิงได้โดยทันทีอัตโนมัติ
นั่นคือสิ่งแรกที่พี่มีปฏิกิริยากับสิ่งนี้ว่าทำไมถึงเขียนว่าเพราะทำชื่อเสียงแล้วจึงให้ใช้นางสาวได้คือควรจะเขียนเลยว่าลาวได้ออกกฎหมายให้คนที่แปลงเพศแล้วเนี่ยใช้คำนำหน้าเป็นนางสาวได้เพื่อให้คำนำหน้าเนี่ยสอดคล้องกับสรีระทางกายภาพ
อ่า ครับ
นะซึ่งตรงนี้ในประเทศไทยเองพี่ก็ต้องการให้มีเช่นนี้เช่นเดียวกันนะคะ
นี่เวลาพูดอย่างนี้อาจารย์เราเนี่ยชอบไปว่าเมืองเรานี่กลายเป็นว่าการยอมรับเพศที่สามหรือเพศทางเลือกของเมืองเราก้าวหน้ากว่าเราไปไกลมากนะคุณผู้ชมของเราเนี่ยไอ้ไอ้ไม่ต้องไปถึงเปลี่ยนนางสงนางสาวเป็นแฟนกันจะซื้อกรมธรรม์ประกันชีวิตด้วยกันนี่ยังวุ่นวายไปหมดเลยอาจารย์
เขาก้าวหน้ากว่าเราอีก ใช่คือกฎหมายที่ออกมาเนี่ยมันยังไม่บูรณาการก็คือหมายความว่าตอนนี้เรามีกฎหมายที่รองรับความทัดเทียมความหลากหลายทางเพศแล้ว
ครับ อ่า
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องการธุรกรรมทางการเงินเรื่องเอ่อมรดกเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันยังไม่มีความชัดเจนนะครับแล้วก็เรื่องที่ว่าแปลงเพศแล้วเป็นนางสาวเนี่ยมันก็น่าจะรีบทำเพราะว่าคนที่เขาแปลงเพศแล้วก็ไปต่างประเทศเนี่ยสภาพก็เป็นหญิงถ้าเกิดเขามาแก้ผ้าดูก็เป็นหญิงแต่ในนั้นเขียนมิสเตอร์เนี่ย
เมืองทำไม่ได้ โอ้ยยุ่งยากมากคุณผู้ชมเรามีเพื่อนเป็นแต่งหญิงเยอะเวลาไปเมืองนอกประเทศบางประเทศเพื่อนเนี่ยต้องยอมแต่แบบเหมือนใส่กางเกงใส่เสื้อสูทให้ดูแบบ
อืม ส่วน
ทะมัดทะแมงอ่ะ
ที่บอกกลัวว่าเมื่อแปลงแล้วจะไปหลอกผู้ชายอันนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับนิสัยของพวกคุณด้วยกันเองนะคะอย่างเช่น เอ่อเวลาพี่ตั้งคำถามเวลาประกวดพี่ก็ถามเสมอว่าถ้ามีผู้ชายมารักคุณเพราะคิดว่าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณจะบอกเขาไหมว่าคุณแปลงเพศมาซึ่งคำตอบที่ได้ส่วนใหญ่ก็คือบอกว่าบอกเพราะไม่มีใครอยากจะไปมีเรื่องยุ่งยากในภายหลังนะคะก็คือบอกไปว่าฉันแปลงเพศมานะคุณรับได้ไหมถ้ารับได้ก็เป็นแฟนกันต่อไปแต่ถ้ารับไม่ได้ก็เลิกรากันไปใช่คือไอ้การไปหลอกเขาแล้วเขารู้วันหลังขึ้นมาเนี่ยนะคะคนเราถูกโกหกเนี่ยโกรธมากนะจะบอกให้รู้ด้วย
เลิกลากันไป แล้วยิ่งการโดนโกหกจากคนที่เขารักมันจะยิ่งเกิดความเป็นเกลียดไปได้ง่ายๆเลย
ใช่ เพราะฉะนั้นบอกเถอะค่ะ
เนาะ
นะส่วนคำแนะนำทางกฎหมายพี่ก็เคยแนะนำว่าพวกเราเนี่ยมีเลขสิบสามตัวก็ให้คนพวกนี้มีเลขแค่สิบสองตัว
ครับ อ่า
แต่ข้างหน้าให้มีชอช้าง
ก็จะได้เหมือนแสดงเพศสภาพ
ก็รู้ว่าเนี่ยมาจากมาจากการแปลงเพศคือแทนที่จะเป็นสิบสามตัวก็มีแค่สิบสองตัวแต่ตัวที่หนึ่งเนี่ยให้เป็นชอช้าง
ตั้งต้น ชอช้างเนาะจริงๆถามว่าถ้าต้องทำแบบนี้แล้วมันพัฒนาไปถึงตรงนั้นได้ความจริงคือเรื่องที่สำคัญมากเพราะเดี๋ยวนี้เดินอยู่ตามถนนอาจารย์สวยแบบ
ก็ตอนนี้เนี่ยเขากลัวตรงที่สวยนี่แหละกลัวว่าผู้ชายจะไปหลงแต่ก็อยากจะบอกคุณผู้ชายทั้งหลายนะคะว่าจากการคุยกับสาวแปลงเพศมาเนี่ยนะคะยังไม่เคยเจอคนไหนที่บอกเรื่องอะไรจะไปบอกมันไม่มีค่ะ
ส่วนใหญ่จะอยากให้ความจริงมันเปิดเผยมาเนาะ
มีแต่บอกบอกว่าคือถามเลยว่าถ้าเกิดเขามาจีบโดยไม่รู้จะบอกไหมบอกสิเรื่องอะไรให้มันรู้ทีหลัง
เนาะอาจารย์ก็ถามต่อและอย่างเงี้ยบ้านเราเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาอีกสักกี่ปีถึงจะทัดเทียมกับสปปลาวเขาเนี่ยฮะ
โอ้ยมันไม่กี่ปีหรอกถ้าพวกเราเคลื่อนไหว
อ่า
คือตอนนี้เนี่ยพี่เคยได้คุยกับคนที่เขาออกกฎหมายนะคะว่าเขาอยากออกกฎหมายพวกนี้ให้แต่ว่าคนที่ได้รับประโยชน์จากกฎหมายเนี่ยไม่เคลื่อนไหว
ครับ อ๋อ
จนกระทั่งเขาบอกว่าถ้าเขาไปเคลื่อนไหวในสภาคนที่ต่อต้านในสภาก็จะมาบอกว่าเจ้าตัวก็ไม่เห็นเดือดร้อนเลยแล้วคุณเดือดร้อนอะไรเนี่ย
อ๋องั้นเราเริ่มยังไงดีอ่ะสมมุติว่าเพื่อนเพื่อนสาวประเภทสองที่แปลงเพศแล้วบอกอ่ะงั้นหนูต้องเริ่มไงคะอาจารย์เคลื่อนไหวแบบง่ายสุด
ก็ต้องให้นกยลดาซึ่งเขาโดดเด่นกว่าใครเพื่อนนั่นแหละนำขบวน
นำขบวนไปยื่นหนังสือต่อนายกนายกอะไรว่าไปอ่ะ
ยื่นหนังสืออะไรต่างๆใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เคลื่อนไหวเนี่ยคนที่เขาจะเสนอกฎหมายให้เราเนี่ยเขาทำไม่ได้ไม่งั้นเขาจะโดนประนามหยามเหยียดจากคนที่ต่อต้านว่าคุณไปเดือดร้อนอะไรกับเขาคนที่เขาเดือดร้อนจริงๆเขายังไม่พูดไม่จาอะไรเลย
เดือดร้อนอะไรแทนเขาอ่ะ อ่ะเข้าใจแล้วแสดงว่าพวกเรานะครับที่อยากให้กฎหมายนี้ออกแบบสปปลาวบ้างเคลื่อนไหวเองเนาะแล้วก็เวลาอ่าน
เคลื่อนไหวเองสิคะ
Facebook หรืออ่านข่าวสารทางโซเชียลเนี่ยต้องอ่านให้แน่นอนแบบนี้เพราะว่าตอนแรกที่อาจารย์กับก๊อฟอ่านก็งงเหมือนกันว่าทำดีแล้วมอบให้คนเดียวน่าเกลียดแย่แต่นี่คือกฎหมายของประเทศเขาครับคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
อ่ะมาดูอีกเรื่องหนึ่งครับอาจารย์เรื่องนี้เป็นเรื่องของน้องๆนักเรียนหญิงที่ต้องขึ้นรถประจำทาง
ค่ะ
ก็จะเจอเรื่องร้ายๆแบบนี้เขาบอกงี้มีเอ่อ เฟซบุ๊กอันหนึ่งเขาแชร์พฤติกรรมของกระเป๋ารถเมล์สาย สองศูนย์เจ็ด รายรายหนึ่งครับอาจารย์เขาบอกลวนลามผู้โดยสารหญิง หลังจากลวนลามผู้โดยสารหญิงก็ลงจากรถเมล์และขึ้นสายอื่น พนักงานคนนั้นเนี่ยมีกลิ่นสุราด้วย แล้วก็ยังมีการร้องเขาบอกว่าร้องเรียนพฤติกรรมไว้จำนวนมากรายละเอียดเป็นอย่างนี้ครับเขาบอกว่า นักนักเรียนหญิงคนหนึ่งเนี่ยนั่งอยู่บนรถเมล์สาย สองศูนย์เจ็ด ที่เบาะด้านหลัง แล้วก็มีเสียงร้องว่าพี่ทำแบบนี้กับหนูทำไม แล้วก็มีเสียงผู้ชายคนหนึ่งตอบว่ารถมันเบรกไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย ซึ่งตอนนั้นรถไม่ได้เบรก แล้วเด็กคนนั้นก็วิ่งลงจากรถโดยไม่มีใครช่วยเหลือด้วยนะครับ หลังจากนั้นกระเป๋าคนนั้นก็เดินมาเก็บเงิน ด้วยสายตาน่ากลัว เมาและมีกลิ่นเหล้า น้องคนที่โพสต์ก็บอกตนแล้วก็น้องนักเรียนที่นั่งข้างๆก็รู้สึกไม่ปลอดภัย เพราะกระเป๋ามองแบบหื่นๆ ก็เลยชวนกันลงในป้ายต่อไปทั้งที่ยังไม่ถึงด้วย แล้วก็ลงกันทั้งที่ไม่รู้จักกันด้วยนะสองคนลงเสร็จปุ๊บก็ไปขึ้นสาย สองศูนย์เจ็ด คันที่ตามมา ซึ่งคันที่ตามมาเนี่ยกระเป๋าเป็นผู้หญิงสายเดียวกัน ก็เลยเอารูปที่ถ่ายให้ดู คุณป้าที่เป็นกระเป๋า รถเมล์สองศูนย์เจ็ดผู้หญิงก็บอกว่าอ๋อไอ้นี่นี่เอง มันเอาอีกแล้วเหรอ มีผู้โดยสารเนี่ยร้องเรียนมาเยอะเลย แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ให้กันฟังไปมา แล้วก็บังเอิญก็เจอเด็กนักเรียนที่โดนโดนรำในตอนแรกเนี่ยกำลังนั่งร้องไห้อยู่ จึงบอกน้องคนนี้แหละว่าป้าคนนี้แหละที่โดน อย่างนี้น้องคนนั้นก็เล่าบอกว่านั่งห่างกันมากเพราะเป็นเบาะหลัง ผู้ชายคนนั้นน่ะเขาทำอะไรรู้ไหมครับอาจารย์เขาแก้มมาใกล้แล้วก็หอมแก้มน้องเลย แล้วน้องก็บอกหนูว่าร้องให้ให้ก็ไม่มีใครสนใจได้แต่มองนะครับ
อืม
ซึ่งน้องผู้หญิงก็ บอกว่า มันเหมือนแบบไม่มีใครช่วยเหลือจริงๆบนรถเมล์ครับอาจารย์ตอนนี้มันก็เลยมีคำถามสองคำถาม เหตุการณ์แบบนี้ถ้าเกิดขึ้นหลายครั้งจนกระเป๋ารถเมล์ผู้หญิงอีกอีกคันหนึ่งยังรู้เลยทำไมไม่ถูกไล่ออกแถมยังเมาในเวลาทำงานด้วย
ก็แสดงว่าผู้ใหญ่ ไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ครับ
นะคะ อาจจะมองเป็นเรื่องเล็กน้อยจิ๊บจอยนะคะเนื่องจากว่าตัวเองและญาติลูกสาวน้องสาวยังไม่เคยโดน
ไม่ได้ขึ้นรถเมล์ไม่โดนบ้างไม่รู้สึกอืม
ใช่อ่าอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะคะ
ครับ
ข้อที่สองอาจจะสันนิษฐานได้ว่า คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นญาติของเจ้าของ
<laughs>
ก็เป็นได้นะคะก็เลยอยู่ได้ตลอดไป แต่ว่าสิ่งต่างๆนานาเหล่านี้ มันขึ้นอยู่กับว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คนดีท้อถอย
ครับ
คนถอยจะได้โอกาส
อ่าคำพูดนี้ดีครับคนดีต้องไม่ท้อถอยนะครับเมื่อไหร่เราท้อถอยคนถอยจะมีโอกาส
ใช่
อ่า
ก็คือหมายความว่าโดนแล้วไม่ฟ้องโดนแล้วไม่อยากหาเรื่องคืออันหนึ่งที่พี่มีความรู้สึกว่าสุภาษิตไทยที่ควรจะยกเลิกเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วเราก็ทำไม่ได้หรอกแต่ก็พูดกันไปอย่างนั้นนะคะ
คำว่าอะไรครับ
กินขี้ดีกว่าเป็นความ
อ๋อ
ถามจริงกินได้เหรอ
กินไม่ได้
แล้วมาพูดกันทำไมเป็นอุปมาอุปไมยว่ากินขี้ดีกว่าเป็นความก็แปลว่าขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะ
ถ้าจะต้องขึ้นเนี่ยฉันยอมกินอี้ดีกว่า
ขี้ดีกว่าเนี่ยสุภาษิตเนี่ยควรจะเลิก นะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่มีคนช่วยเหลือเนี่ย
นี่กำลังจะเป็นคำถามที่สองนะอาจารย์
ก็คือสุภาษิตคำว่าอย่าเอามือไปซุกหีบอย่าแกว่งเท้าไปหาเสี้ยน
อือฮึ
นะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือบ้านเราเนี่ย
ครับ
นะคะ ปืนมันช่างหาซื้อง่ายเหลือเกิน คนที่เขาไม่ช่วยเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาใจจืดใจดำแต่เขาไม่รู้ว่าคนที่ทำผิดคนนั้นเนี่ย มีอะไรบ้าง
มีอาวุธหรือเปล่าเนอะเกิดเราไปช่วยเกิดเขายิงปั้งมาเราเรา
ใช่
สู้ฉันอยู่เฉยๆดีกว่าอย่างเงี้ยเหรออาจารย์
คือถ้าสมมติว่าบ้านเราเนี่ยนะกฎหมายเรื่องการพกอาวุธเข้ม
ครับ
จนกระทั่งเราสามารถมั่นใจได้ว่าคนที่กำลังทำชั่วร้ายแบบนี้ไม่มีอาวุธหรอกเนี่ยพี่เชื่อว่าจะมีคนกล้าช่วยนะคะ
เนาะ
ขณะนี้นะอย่าว่าแต่เรื่องอย่างนี้เลย เวลาสวนกันในซอยเนี่ยถ้าเกิดพี่อยู่ด้วยเนี่ยนะคะ พี่จะบอกให้คนที่ที่ขับรถเนี่ยนะคะบอกยอมเขา แล้วพี่ก็จะเล่าให้เขาฟังว่า พี่เคยอ่านข่าวในหนังสือพิมพ์รู้สึกจะมีที่ปากน้ำครั้งหนึ่งแล้วก็มีแถวถนนราชวิถีครั้งหนึ่ง ที่สวนกันเนี่ยในซอยที่แคบแล้วจะต้องมีฝ่ายหนึ่งเนี่ยหลบไปที่ประตูที่มันเว้าเข้าไปแล้วปรากฏไม่มีใครยอมใครเนี่ย
อ่าฮะ
อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยควักปืนมายิงอ่ะ
แค่สวนกันในซอยนิดเดียวนะอาจารย์เสียเวลาสองนาทีเอง
คือไม่ยอมไงอ่าเพราะจากอ่านข่าวสองครั้ง
ครับ
อันนี้พี่จะบอกว่ายอมยอมเถอะอ่า
ยอมยอมไปเราช้าหน่อยดีกว่า
เพราะฉะนั้นพี่เชื่อว่าการที่คนไม่ไปช่วยเนี่ยไม่ใช่ใจร้ายใจดำนะคะ แต่ไม่มั่นใจว่าคนที่ทำชั่วนั้นเนี่ยมีอาวุธหรือไม่อย่างไร
แต่อาจารย์ครับความที่ไม่มั่นใจเรื่องนี้แต่นักเรียนผู้หญิงตะโกนร้องอย่างเงี้ย มัน มันมันก็สมน้ำสมเนื้อที่เราจะไม่ช่วยใช่ไหมอาจารย์อย่างเงี้ย
ไม่คือถ้าก็ตะโกนร้องมาเนี่ยถ้าทุกคนช่วยหันไปมองเนี่ยนะคะแค่ช่วยช่วยหันไปมองไม่ต้องไปทำอะไรคนคนนั้นต้องหยุด
เนาะ นี่ไงคำถามก๊อฟเนี่ยแหละอยากหาทางออกเนี่ยแหละเราก็กลัวอย่างที่อาจารย์ว่าแหละเราไปช่วยเกิดมีปืนขึ้นมาจะทำยังไงงั้นใช้วิธีอย่างนี้คุณผู้ชมหันไปทุกคนเนี่ยเราหันไปพร้อมๆกันเนี่ยเราก็ไม่ได้พูดอะไรเพราะฉันไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยแค่หันไปมอง
อืมเขากลัวเองค่ะเขากลัวเอง
มันก็อาจจะช่วยน้องได้ เนาะ ซึ่งเขาบอกอย่างนี้ครับฝ่ายประชาสัมพันธ์ของขสมกเนี่ยพอมีมีเรื่องมีราวเขาออกมาแจ้งความคืบหน้าอย่างนี้ครับว่าได้มีการร้องเรียนผู้ประกอบผู้ประกอบการแล้วก็เข้าไปตรวจสอบแล้วก็สอบสวนข้อเท็จจริงจากพนักงานเก็บค่าโดยสารคนดังกล่าวนะครับชื่อนายสราวินไม่บอกนามสกุลแล้วกันซึ่งตอนนี้เขายอมรับความผิดแล้วก็ยังมีพฤติกรรมแบบนี้กับผู้โดยสารอีกคนหนึ่งในวันเดียวกันด้วยขสมกจึงปรับบริษัท ทีบัสทรานสปอร์ตเป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาทนี่คือต้นสังกัดนะครับเจ้าของบริษัทก็ให้นายสราวินเนี่ยพ้นจากสภาพการเป็นพนักงานแล้วตั้งแต่วันที่สามธันวาคมนั่นแหละครับส่วนน้องผู้เสียหายทั้งสองคนทางขสมกเนี่ยก็ให้เป็นค่าทำขวัญคนละ สามพัน บาทครับอาจารย์อ่ะ คืองี้ก็รู้สึกว่าอย่างน้อย เขาแจ้งเตือนตั้งหลายทีเนอะก็กว่าจะมาทำ
คือพี่ว่าปรับ เท่าไหร่นะห้าพัน
ห้าพันบาท
น้อยไป
น้อยไปเนาะ
คือเราอยากจะให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีสำนึกแห่งความรับผิดชอบมากกว่านี้ในการคัดคนทำงาน
จริงครับ
นะครับ และในขณะเดียวกันความเสียหายของน้องสองคนคนละ สามพัน บาททำไมช่างตีคุณค่าของมนุษย์ได้ต่ำทรามขนาดนั้น
จริง
ไม่ใช่เลยมันควรจะมากกว่านั้นเยอะ
ก็ว่าถ้าสมมุติว่าเราปรับบริษัทแพงๆบริษัทเขาก็จะมีหน้าที่อบรมคัดเลือก
ใช่
พนักงานให้มันไม่ทำให้เขาเสียเงิน
เขาจะมีความรับผิดชอบในเรื่องของการดูแลทรัพยากรมนุษย์ของเขามากกว่านี้
ก็ว่าอันเนี้ยเอาไปใช้กับอะไรอีกอันหนึ่งได้เลยไหมอาจารย์อู่แท็กซี่ เพราะอู่แท็กซี่เนี่ยมันมีสีที่บอกอู่ได้อันไหนไม่รับเราก็แจ้งไปเรื่อยๆแล้วไปปรับอู่เจ้าของอู่มันจะได้ไม่ให้คนไม่ดีขับดีไหมอาจารย์
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องเอาผู้ประกอบการเข้ามามีส่วนรับผิดชอบด้วย
เนาะจะทำให้ง่ายขึ้น
แล้วไม่ใช่ห้าพัน กับ สามพัน ตายค่าปรับ ห้าพัน
<laughs> อ่ะคุณผู้ชมเอางี้
แล้วก็จ่าย สามพัน โอ้
ให้อาจารย์เสรีนะครับได้ทำใจกับค่าปรับอันแสนน้อยนิดกับชีวิตของนักศึกษานักเรียนหญิงกันหน่อยเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีเรื่องให้อาจารย์ทำใจอันนี้เป็นเรื่องรับน้องถึงขั้นจุดไฟเผาก้นกันเลยเรื่องราวจะเป็นยังไงเหตุการณ์จะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันแต่ย้ำนิดนึงว่าส่งข้อความของคุณมาที่ เอส เอ็ม เอส นะครับ สี่หกสี่สองสองศูนย์ศูนย์ ร่วมแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ก็ได้เดี๋ยวช่วงหน้ามาตอบกันสักครู่เดียวครับ